ดาวพุธนะคะโคจรในเดือนกันยายนนะคะด้วยกำลังที่ค่อนข้างดีนะก็คือการเป็นราชาโชคต่อด้วยมหาอุดนะคะดังนั้นมันก็เป็นความโดดเด่นของดาวพุธนะสำหรับชาวกุมเป็นความหมายเรื่องใดส่งผลอย่างไรไปรับฟังกันได้ฝากกดติดตามหากสนใจเรื่องการตีความดวงดาวมาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับดาวพุธในเดือนกันยายนนะคะช่วงแรกก็จะเป็นราชาโชคนะโดย 1-11 เป็นราชาโชคนะคะ 12-27 ต่อเนื่องด้วยความเป็นมหาอุดและเกษตราธิบดีนะจะเห็นได้ว่าดาวพุธมีกำลังโดดเด่นในช่วงนี้นะคะสำหรับดาวพุธของชาวกุมนะมันก็จะเป็นทั้งเรื่องปุตตะและเรื่องมรณะนะคะเป็นความหมายการเปลี่ยนแปลงนะเมื่อมีกำลังสูงและแรงนะคะถือว่าส่งผลกับชาวกุมสำหรับข้อที่1นะคะดาวพุธจากโคจรเป็นราชโชคในช่วงแรกนะคะ 1-11 กันยายนอยู่ในภพเรือนฝั่งตรงข้ามตัวตนนะคะเรียกว่าภพเรือนปัตตานินะถือว่าดาวพุธเนี่ยเป็นทั้งเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงนะคะการสื่อสารงานติดต่อเมื่อไปอยู่ในภพเรือนลูกค้านะคะเรื่องของคู่สัญญาคู่ครองนะหรือแม้แต่การจัดการจัดแจงเรื่องคู่กรณีต่างๆมีความเป็นราชโชคนะคะก็คือการได้งานหรือว่าช่วงนี้ไปแก้ไขปัญหาเจรจาต่างๆก็มีแนวโน้มสำเร็จผ่านพ้นได้ด้วยเรื่องของดาวพุธก็คือการสื่อสารนั่นเองนะคะเป็นช่วงที่ราชโชคเกิดขึ้นจากปฏิภาณไหวพริบการพูดจาการโน้มน้าวไกล่เกลี่ยเจรจาของชาวกุมนะดังนั้นกิจกรรมการงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดอ่านเขียนทุกรูปแบบช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีโชคเกิดขึ้นจากความหมายปุตตะนะคะคือการริเริ่มสิ่งใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์งานใหม่นะคะการเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ต้องเรียนรู้นะหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของชาวกุมช่วงนี้เนื่องจากดาวพุธเป็นทั้งเรื่องมรณะด้วยนะคะมีบางอย่างที่สุดทางนะคะหรือมีเหตุเปลี่ยนแปลงทำให้เราต้องไปเริ่มบทบาทหรือการรับผิดชอบใหม่ๆได้นอกจากนี้นะคะดาวพุธก็เป็นเรื่องทางไกลต่างชาติต่างภาษาการติดต่อเชิงระยะไกลนะช่วงนี้ก็เป็นได้ที่เราจะได้โชคดีผู้อุปถัมภ์ลูกค้ามาจากทางไกลได้ เป็นช่วงที่เรื่องราวรอบตัวนะคะแดงเดือดกับเรื่องงานการก็ได้นะเช่นอยู่ในสังคมที่ต้อง แย่งชิงแข่งขันนะคะเข้าสู่สภาวะการคัดเลือกประมูลต่างๆก็ได้หรือช่วงนี้นะคะมีความไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มเด็กเยาวชนนะเนื่องจากคำว่าปุตตะก็เป็นความหมายเรื่องลูกหลานบริวารก็ได้นะหรืองานการที่สัมพันธ์กับคนต่างวัยนะคะนอกจากนี้มันไปอยู่ในภพเรือนความรักได้การคบหานะคะก็เป็นได้ที่มีคนต่างวัยคนอายุน้อยกว่ามาป้วนเปี้ยนชีวิตก่อเกิดเรื่องภาระส่งเสียเลี้ยงดูนะช่วงนี้มีภาระผูกพันทางใจไปไปมามาหรือเป็นห่วงพะวักพะวงกับเรื่องราวภารกิจบางอย่างก็เป็นได้ด้วยนะคะสำหรับในข้อที่2นะคะดาวพุธเมื่อโคจรมาอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะก็จะสัมพันธ์กับราหูคือดาวประจำตัวเป็นคู่ศัตรูนะทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าพุธอันธพาลวิวาทราหูนะคะดังนั้นในจุดนี้มันก็คือการกระตุ้นความหมายเชิงคู่กรณี ในระยะนี้นะคะถือว่าต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังเพราะจะกระทบกระทั่งได้ง่ายกับเรื่องราวรอบๆตัวนะคะนอกจากนี้ก็เป็นความหมายเรื่องของการมีปัญหาเชิงฟ้องร้องเอกสารคดีความต่างๆที่ถูกกระตุ้นได้ด้วยเป็นคู่ศัตรูทางการสื่อสารนะคะการติดต่อบางอย่างมีความล่าช้ารอคอยนะคะเงินทองที่รับปากหรือผลประโยชน์มีลักษณะหน่วงๆยืดๆนะหรือว่ามันไม่ค่อยตรงตามเวลาเนื่องจากดาวคู่นี้ก็ทำให้หลายสิ่งมันคลาดเคลื่อนเลทเลื่อนไป การงานการค้านะคะอาจจะมีการติดต่อมานะแต่ก็จะมีคนประเภทต่อเก่งนะคะเรียกว่าต้องต่อรองราคาพยายามลดทอนสิ่งต่างๆในเชิงผลกำไรรายได้ของเรานะเรียกว่าเป็นช่วงที่ชาวกุมนะคะได้เงินไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะหรือว่าบางอย่างเนี่ยมีการหักเปอร์เซ็นต์กำไรได้เงินก้อนมาทีหนึ่งก็ต้องแบ่งสรรปันส่วนหลายคนนะหรือมักจะมีเหตุให้มีคนมาช่วยใช้จ่ายในช่วงนี้ดังนั้นนะคะใครมีอาการแบบนี้อยู่นะช่วงนี้ติดขัดหลายสิ่งนะคะไม่ได้ดั่งใจทำอะไรก็มีตัวหารตลอด ก็ต้องรอดาวพุธย้ายเพื่อให้เขาเลิกเล็งกับราหูนะคะก็สภาวะคู่ศัตรูก็จะจบลงนะคะและยังส่งผลสุขภาพได้ด้วยนะคะประเภทเจ็บปากเจ็บคอเจ็บลิ้นนะสำหรับดาวคู่นี้ซึ่งดาวราหูเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวกุมนะคะดังนั้นเรื่องคู่ศัตรูมันก็จะเกิดขึ้นสัมพันธ์โดยตรงกับตัวตนซึ่งก็แสดงออกในเชิงสุขภาพได้เช่นกันสำหรับในข้อที่3นะคะจังหวะดาวย้ายนะคะก็คือ 12 ถึง 27 กันยายนที่ดาวพุธ แยกออกจากราหูนะคะเข้าสู่ภพเรือนมรณะคราวนี้จะมีกำลังแรงเป็นมหาอุดและเกษตราธิบดีนะคะดาวพุธไปเป็นมหาอุดในภพเรือนมรณะนะก็บ่งบอกถึงรายได้รายรับนะคะโชคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องทางไกลนะคะเรื่องการขายอะไรเก่าๆเดิมๆออกไปได้นะหรือแม้แต่การปิดจบวาระบางอย่างนะคะการสิ้นสุดสัญญาได้เงินประเภทเงินต่ออายุต่อสัญญาหรือแม้แต่การเกี่ยวข้องกับเงินประเภทพินัยกรรมนะคะมรดก สิ่งที่ทำเกี่ยวข้องกับความป่วยความเจ็บการพลัดพรากนะอะไรที่เป็นเชิงสุขภาพก็ได้นะคะดังนั้นภารกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ ก็จะมีกำลังสูงและแรงเนื่องจากอยู่ตรงข้ามกับเรื่องเงินนะคะเป็นความหมายเชิงบวกนะประเภทไปประมูลงานใหญ่ได้นะหรือมีเหตุให้ ก่อเกิดความหวังกับเรื่องสิ่งใหม่ๆที่เป็นเงินก้อนนะเนื่องจากดาวพุธก็จะมีกำลังแรงในช่วงนี้นะคะนอกจากนี้เป็นการสื่อสารนะก็เป็นได้ที่เราจะติดต่อทางไกลแบบเยอะมากกว่าปกตินะไม่ว่าจะเป็นต่างชาติก็ได้หรือช่วงนี้ คุยกับคนทางไกลโดยตลอดรวมไปถึงเรื่องราวการเกี่ยวข้องนะคะกับเชิงสุขภาพบ่อยขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นตัวเราการงานหรือแม้แต่คนรอบตัวนะคะเกี่ยวข้องกับคนต่างวัยนะเป็นทั้งมรณะและปุตตะนะคะไม่ว่าจะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าช่วงนี้จะมีภารกิจเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับชาวกุมไม่ทางตรงก็ทางอ้อมสำหรับดาวพุธในภพเรือนมรณะนะคะก็ระวังเรื่องอุปกรณ์สื่อสารนะช่วงนี้ระวังมันตกหล่นเสียหายนะคะอยู่ในช่วงที่การงานประเภทไฮเทคเทคโนโลยีนะมีปัญหาเชิงระบบได้เช่นอยู่ๆเขาก็ปรับปรุงนะคะมีความล่าช้ารอคอยกับเรื่องราว ปรับปรุงระบบต่างๆ หรือแม้แต่การไม่ได้รับความสะดวกสบายจากเรื่องไฮเทคเทคโนโลยีระมัดระวังข้อมูลสูญหายนะคะ ช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นพวก password นะคะ ข้อมูลสำคัญหรือแม้แต่เอกสารต่างๆที่เราไปเกี่ยวข้องช่วงนี้มันมีลักษณะผิดพลาดหรือสูญหายก็ได้สำหรับชาวกุมดาวพุธนะคะ เป็นเรื่องปุตตะด้วยก็คือโชคดีโชคเฮงนะถือว่าจะมีมุมการได้เงินแปลกๆได้เช่นกัน เช่นเรื่องการได้เงินจากสิ่งเก่าๆนะคะ ผลงานเก่าเดิมในอดีตนะเอามาต่อยอดหาเงินหรือการได้เงินก้อนนะคะ ประเภทฟลุกๆเฮงๆมาจากเรื่องการสิ้นสุดบางอย่าง การจบวาระจบสัญญา เงินที่ได้จากความเสียหายนะคะ หรือการเคลมประกันเงินชดเชยต่างๆ และในมุมตรงกันข้ามนะคะ มันเป็นความหมายมรณะ มันก็คือรายจ่ายได้เหมือนกันนะช่วงนี้ชาวกุมนะคะ รายจ่ายประเภทส่งเสียเลี้ยงดูนะคะ อุปการะบางอย่างไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของโปรเจกต์โครงการการลงทุน มีแนวโน้มใช้เงินก้อนนะคะ เป็นลักษณะการจับจ่ายใช้สอยนะคะ ด้วยสิ่งที่เราชอบหรือรักหรือสะสมก็ได้นะ เรียกว่าเป็นช่วงที่เราก็อาจจะมีจังหวะการใช้เงินด้วยความพึงพอใจส่วนตัวนะคะ ซื้อข้าวของที่อยากได้สะสมมานานลักษณะนี้ได้เช่นกันสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะ ดาวพุธจะอยู่ตรงกันข้ามกับเรือนการเงินนะโดยในช่วงครึ่งหลังจะมีกำลังที่เป็นเกษตราธิบดีนะคะ ดังนั้นถือว่าการใช้วาทศิลป์การพูดจาของชาวกุมนะคะนำมาซึ่งเรื่องการเงินอย่างสม่ำเสมอเสถียรนะไม่ว่าจะเป็นการประชุมติดต่อนะคะประสานงานงานที่เป็นเชิงเจรจาไกล่เกลี่ยนะคะหรือแม้แต่การใช้ปฏิภาณไหวพริบออกแบบนะถือว่ามีแนวโน้มทำให้ชาวกุมก็ได้เงินสม่ำเสมอได้นะคะเป็นช่วงที่เรื่องดาวพุธก็คือปุตตะนะความคิดแปลกใหม่อะไรที่แหวกแนวหรืออะไรที่เป็นเชิงแตกต่างจากคู่แข่งขันยังคงทำเงินนะคะหรือเป็นจุดที่ทำให้ชาวกุมก็มีเงินสม่ำเสมอได้ อย่างไรก็ตามเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะก็ทำให้เงินก็จะมีรายจ่ายบ่อยนะคะเงินที่ได้มาจากทางไกลก็มีสม่ำเสมอได้เหมือนกันนะแต่เมื่อได้มาก็จะมีเหตุให้ใช้จ่ายแบบสม่ำเสมอได้เช่นกันเรียกว่าดาวที่มีกำลังแรงเป็นมหาอุดเกษตราธิบดีนะคะเล็งภพเรือนการเงินทำให้เรื่องเงินเงินทองทองของชาวกุมนะคะมาจากเรื่องการสื่อสารการใช้วาทศิลป์ซึ่งบางทีจะมีจังหวะฟลุกๆได้เงินก้อนสำหรับดาวพุธนะคะเป็นตัวแทนเรื่องปฏิภาณไหวพริบนะคะความจำต่างๆด้วยนะรวมทั้งเรื่องระบบประสาทดังนั้นในเชิงสุขภาพร่างกายนะคะช่วงนี้เป็นได้ที่บางช่วงก็หลงหลงลืมลืมนะคะมีอาการประเภทมึนงงบ้านหมุนเวียนหัวปะปนอยู่ได้นะคะนอกจากนี้ในช่วง 12 กันยาไปนะคะดูแลสุขภาพเพิ่มขึ้นนะบางทีก็มีอาการแพ้แปลกๆนะคะหรือว่ากระตุ้นเรื่องภูมิแพ้ขึ้นมานะเนื่องจากเป็นอิทธิพลของดาวดังกล่าวนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวกุมนะคะช่วงนี้ก็มีทั้งบางเรื่องนะที่ดีแล้วก็บางเรื่องที่ก็เป็นสิ่งที่รับฟังไว้เพื่อเตือนใจนะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ